เล่นในเวอร์ชันผมหนึ่ง
โอเคครับ
ครับผมขอกลองก่อนดีกว่า percussion มาเลยพี่ เฮ้ อากีตาร์มา เฮ้ อาจจะพูดไม่ค่อยออกพูดไม่ค่อยถูกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมเป็นคำว่า ว่าฉัน เธอรออยู่ไหมเธอ พี่ ผมต้องขอโทษกับสายตาผมด้วยที่ผมมองเนื้อไม่เห็นเลยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะนี่คือขอบคุณมากๆเพราะมากๆเลยเพราะมากๆเลยนะครับ
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับต้องขออนุญาตขออภัยแทนพี่ๆ เอ บี Normal ด้วยนะครับผม
ครับผมไม่เป็นไรสายตาสั้น